ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ RAP'TUM เช่นเคยโอเยนะครับเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่วันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมานะคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะฮะก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็จะเจอเลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้เลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับใครที่สนใจนะฮะอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะมี whitelist ด้วยนะครับแค่เข้าไปที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะฮะไปสอบหรือไม่ก็ไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็รอรับ whitelist ได้เลยนะฮะโอเคอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟละกันนะฮะว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะครับว่ามีตามจุดต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคส่วนที่แค่เข้าเซิร์ฟนะครับก็ให้ทำการกด เอฟ แปด นะครับ เอฟ แปด แล้วก็ตามด้วย Connect ไอ พี แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ทำการกด Enter อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปกันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เลยนะครับว้าวนะครับเข้ามานี่พี่ก็ใส่ปีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะฮะไม่ใช่เป็นแฟชั่นนะครับแต่ว่ามันเป็นเอ่ออยู่ในหมวดพวกเอ่อ mod เสื้อผ้านะครับอ่าเซิร์ฟนี้นะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอ่าด้านในตรง Job Center นะฮะในตึกนี้นะครับเข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะฮะนาฬิการองเท้าแหวนนะครับแล้วก็ของตกแต่งทั่วไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเมื่อคุณผู้ชมนะแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็เดินออกมาข้างนอกนะแล้วก็ของเริ่มต้นนะครับของเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับมันจะเด้งเข้าตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟมีอะไรกันบ้างนะครับนี่โอ้โหโลโก้เซิร์ฟนี่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะครับนี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับโอเคอย่างแรกเลยกด เอฟ หนึ่ง อ่า เอฟ หนึ่ง นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ อ่ะก็จัดการตั้งค่าภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับนี่ทวิตเตอร์ก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะฮะ นี่นะครับโอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับอ่า เอฟ สอง ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ยู ไอ กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นเอ่อแอนิเมชันนะฮะท่าทางนะครับต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแนวแบบอ่า dance นะครับโยโยโจโจโจอ่ะประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อมานะครับเอ่อพ็อปก็เป็นการถือของนะฮะอันนี้เป็นการดูดบุหรี่นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ ห้า นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับอ่าถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงอะไรประมาณนี้นะก็ลองเล่นกันดูนะฮะ โอเคแล้วก็เอ่อ เอฟ เจ็ด นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า ไม่มีอะไร เอฟ สิบ อ่าก็จะเป็นอ่าอุ้มขี่หลังแบกนะครับจับเป็นตัวประกันอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกด เอฟ สิบเอ็ด นะ เอฟ สิบเอ็ด นี้ก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะฮะน้ำส้มนะครับน้ำส้มหนึ่งขวดก็ขายได้ประมาณห้าสิบบาทจนถึงหกสิบบาทนะฮะแล้วก็ทองแดงนะครับหนึ่งอันห้าสิบบาทจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็สามารถดูกันได้นะครับมีโคตรเยอะเลยนะฮะโอเคแล้วก็กด delete อ่าก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมี ไอ ดี มีชื่อ job เบอร์โทรศัพท์นะครับจำนวนคนนะฮะผู้เล่นที่ออนไลน์นะฮะจำนวนอ่า ของหน่วยงานนะครับที่ออนไลน์ก็มีบอกเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็มีตำรวจหนึ่งคนแล้วก็หมอสองนะฮะตามนี้เลยแล้วก็มีสภาด้วยนะฮะ แล้วก็ปุ่ม M นะครับปุ่ม M นี่ก็จะมีหน้าต่างแนะนำผู้เล่นนะครับหน้าหลักแล้วก็แนะนำผู้เล่นอ่ากิจกรรมโปรโมทเซิร์ฟนะครับระบบต่างๆนะฮะก็สามารถดูได้นะครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตลาดโลกนะโอ้โหปีนล่มสละเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคก็ทำการกดตัว E อ่าก็ยังไม่มีคนเอาของมาขายนะครับเราสามารถเอาของมาขายได้นะพวกผิดกฎหมายก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมานะครับกด อี เอส ซี นะครับก็ทำการเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะว้าว โอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับนี่เซิร์ฟนี้ map กาลาดก็ประมาณนี้เลยนะสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมนะครับ นี่โอ้โห แล้วก็ต่อมานะครับของเริ่มต้นนะฮะที่ทางเซิร์ฟนะครับแจกมาให้นะครับก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับก็จะมีบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็เงินนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับในตัวประมาณ ห้าพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับอีกประมาณ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็มีกล่องตีตู้เซฟนะครับกาชาผู้เล่นใหม่นะฮะสิบลูกแล้วก็กาชารถเริ่มต้นนะฮะหนึ่งลูกขนมปังน้ำนะครับแล้วก็บัตรผู้เล่นใหม่แล้วก็บัตร reskin นะครับแล้วก็โทรศัพท์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรานะครับทำการเปิดกาชารถเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะครับเนี่ยทำการกดใช้เลยนะฮะ ว้าวดูเหมือนว่าเราได้รถคันนี้มานะครับคันใหญ่เลยนะประมาณหกสิบโลนะครับนึกว่าจะได้ อาร์ สามสิบสอง นะครับแล้วก็มีรถแมวด้วยนะครับ โอเคคันนี้เก็บของได้สูงสุดประมาณหกสิบโลนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปเบิกนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาผู้เล่นใหม่นะจำนวนสิบลูกนะครับ โอเคก็ได้น้ำมานะครับก็ทำการเปิดต่อเลย โอเคครับได้เป็นไม้สำเร็จรูปมานะครับก็ทำการเปิดต่อเลย โอเคครับรอบนี้เราเป็นไม้มานะเป็นไม้ธรรมดานะครับ โอเคตอนนี้พี่ก็จะเหลือกาชาประมาณเจ็ดลูกนะฮะก็จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับใครนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะดูคลิปนี้อยู่นะเดี๋ยวพี่บอกไว้ก่อนนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วตามมาจากพี่นะคลิปนี้นะครับแล้วไปบอกนายกนะครับแจ้งใน Discord นะครับรับไปเลยกาชาฟรีนะครับเพิ่มอีกห้าลูกนะฟรีๆไปเลยนะครับไปแจ้งอ่าใน Discord นะครับนายกนะของทางเซิร์ฟนี้ สำหรับใครนะครับที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับอย่างเช่นมาห้าคนนะครับก็รับรถทำงานนะครับห้าสิบโลไปเลยนะครับสองคันแล้วก็มาเจ็ดคนนะครับรับรถทำงานเจ็ดสิบโลนะครับสองคันอ่าส่วนหากมาเจ็ดคนขึ้นไปนะครับสามารถขึ้นแก๊งฟรีนะฮะ อ่าขึ้นแก๊งฟรีนะครับมาเจ็ดคนขึ้นไป ด้านนี้นะฮะก็จะเป็นร้านค้านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับก็จะมีขนมปังมีน้ำนะครับมีเอ่อสบู่นะครับก็ทำการซื้อไว้สักหนึ่งก้อนนะฮะมีสเก็ตบอร์ดนะครับกล่องซ่อมโทรศัพท์นะครับเบ็ดตกปลานะครับมีบ้องกัญชาด้วยนะครับเป็นบ้องปาร์ตี้นะครับบุหรี่อ่าเบียร์ประมาณนี้นะครับ โอเคมีตั๋วนะครับ เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็บัตรนอนนะครับ อ่าทำการซื้อได้ปะอ่าซื้อไม่ได้แล้วก็มาม่านะครับมาม่าลำโพงนะครับโอเคพี่ก็ทำการไปที่รถเข็นของเรานะฮะแล้วก็ชำระด้วยอ่าเงินในธนาคารหรือว่าเงินในกระเป๋านะครับก็เลือกเอา นี่ก็ทำการกดตกลงนะครับก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับอย่างเช่น War Zone นะครับเซิร์ฟนี้ War Zone นะฮะปิดอยู่นะครับแต่ถ้าทางเซิร์ฟนะครับเปิด War Zone ขึ้นมานะครับก็อ่ามันจะมีจุดวาร์ปนะครับจะอยู่แถวๆนี้นะฮะอ่าจุดวาร์ปจะอยู่แถวๆนี้นะฮะแล้วก็จะมีให้อ่าเช่าอาวุธด้วยนะครับที่ War Zone นะครับสามารถซ้อมต่อยแล้วก็ซ้อมอาวุธได้นะฮะแล้วก็ระบบต่อมานะครับก็จะมีระบบอาบน้ำแล้วก็ระบบนอนนะครับด้านซ้ายนี่จะเป็นห้องนอนนะครับสามารถนอนได้แล้วก็ด้านนี้จะเป็นอาบน้ำนะครับนี่กด E เพื่ออาบน้ำ อ่าประมาณนี้เลยโคตรเท่ระบบอย่างเจ๋ง ส่วนนะครับกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะที่ทางนะฮะทางเซิร์ฟนะครับให้เล่นนะฮะก็จะมีอ่าชิงธงนะครับแล้วก็จะมีเก็บ AirDrop ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นอ่ากิจกรรม e-sport นั่นเองนะทางเซิร์ฟมีกิจกรรมแข่ง e-sport ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเล่นก็ลองอ่าเข้าเล่นในเซิร์ฟดูแล้วก็รอเวลานะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการไปเอ่อเบิกรถกันก่อนดีกว่านะครับรถที่เราได้มาฟรีนะครับ โอเคนี่เลยนะครับเอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นโอ้โหถอยหลังชนซะแล้วนะครับ โอเคกด B คาดเข็มขัดนะครับ โอเคแล้วก็จุดด้านซ้ายนะฮะที่มันขึ้นนะตรงหญ้านะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะว่ามันคืออะไร ตรงนี้นะครับจะไปยังเกาะนะครับเกาะฟาร์มลอยฟ้านะครับนี่กด E นะครับแล้วก็กดตกลง อ่าแล้วก็วาร์ปมาแล้วนะครับกด Enter นะครับแล้วก็สามารถเดินได้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับจะเป็นจุดฟาร์มนะครับฟาร์มแร่อะไรประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราจะฟาร์มนะครับก็ต้องไป ตีอาวุธนะครับตีอาวุธอ่าที่เลเบลนะครับแล้วก็จะได้อาวุธมานะครับหรือว่าอุปกรณ์ทำงานนั่นเองนะครับ ก็มาฟาร์มกันได้นะครับไปแล้วก็การกลับดีกว่า โอเคแล้วก็ต่อมานะครับร้านขายรถไปแล้วก็ไปดูที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับก็อยู่ตรงนี้เลยไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับ โอเคก็ทำการล็อกรถด้วยนะฮะ นี่มีเสียงด้วยนะตอนล็อกรถนะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะฮะ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับอ่าเปิดมาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นรถเริ่มต้นนะครับ อ่ามีหลายหมวดเลยนะครับ โอเคก็รถมอเตอร์ไซค์รถทำงานนะครับรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์นะครับรถ เอส ยู วี ก็มีนะฮะ โอเคปะแล้วก็ออกจากที่นี่กันดีกว่านะครับแล้วก็ต่อมานะครับอ่าหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับหน่วยงานนะฮะก็จะมีตำรวจนะครับมีหมอนะครับส่วนช่างนะเซิร์ฟนี้นะครับไม่มีนะฮะ คือว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีช่างนะครับแต่ว่าประชาชนนะครับสามารถไปแต่งรถได้ด้วยตัวเองนะครับที่อู่เลย โอเคแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพนะครับเป็นเอ่อสภานะครับสภาเมืองอ่าสภาเมืองนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับพี่เห็นว่ามันมีเอ่อโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ขอลงไปดูก่อนนะฮะเอ่อโต๊ะ craft อันนี้เป็นโต๊ะ craft แฟชั่นนะครับนี่นะฮะโอ้โหแฟชั่นเซิร์ฟนี้นะครับก็มีให้ craft นะฟรีๆเลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะ เฮ้ยเท่ว่ะนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับสถานีตำรวจนะครับแล้วก็ไปดูที่สถานีตำรวจกันนะว่าตกแต่งประมาณไหนไป let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพักแล้วนะครับหรือว่าสถานีตำรวจนั่นเองนะฮะนี่ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับด้านในนี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้านะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเฮ้ยทำไมตู้ เอ ที เอ็ม คือแบบว่าเยอะจังวะ <laughs> เออนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็ต่อมานะครับทางด้านหน้าตรงนี้นะฮะด้านขวานะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับหน้าโรงพยาบาลก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับส่วนโรงพยาบาลก็เดิมๆนะฮะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีคุณหมออยู่ด้วยนะฮะ โอ้แล้วใครแม่งไปขับรถด้านในวะเนี่ยโอ้โหแจ้งนายกดีไหมเนี่ย <laughs> เออนะครับเออใจเย็นใจเย็นเออเดี๋ยวมาชนได้นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปชนเขาเอ่อด้านขวานี่มันมีโต๊ะอะไรอยู่ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นโต๊ะบล็อกเด้งหรือว่าโต๊ะบาคาร่าโอเคเราต้องลงไปดูหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นโต๊ะบาคาร่านะครับเราสามารถมาเล่นกันได้นะอันนี้ก็เป็นพนันนะครับถ้าเกิดว่ารวยก็ลองเล่นกันดู ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเซิร์ฟนี้อู่ช่างก็ตกแต่งประมาณนี้นะครับเป็น map ใหม่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะครับอย่างสวยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะไม่มีช่างนะครับเราสามารถแต่งรถได้ด้วยตัวเองนะฮะ ก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนนะครับงานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีจกปูนนะครับแล้วก็จกสายไฟนะครับขายกัญชานะครับแล้วก็ตกฉลามประมาณนี้เลยนะส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็มีเพียบเลยนะครับอย่างเช่นเก็บฟักทองนะครับเก็บเห็ดเก็บทุเรียนข้าวเหนียวเก็บน้ำผึ้งเก็บมะม่วงเก็บส้มนะครับเก็บแตงโมตัดไม้นะครับเก็บกล้วยเก็บไผ่ตกปลานะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพนะฮะก็นี่เลยท่าเรืออยู่ตรงนี้นะครับต้องทำการซื้อเรือนะครับซื้อเรือตรงนี้นะครับแล้วก็ขับมายังเกาะตรงนี้นะก็จะเป็นเกาะล่าสัตว์นั่นเองนะฮะสามารถไปล่าสัตว์กันได้นะที่เกาะ แล้วก็ต่อมานะครับตรงด้านนี้นะฮะตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดขายของนะครับนี่เลยนะตรงรูปตัว E นะครับก็คือว่าเรา process ของเสร็จแล้วนะครับก็นำมาขายตรงนี้ได้เลยนะฮะก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับส่วนภายในเมืองก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้อ๋อรู้สึกว่าน่าจะเป็นอ่าอีกหนึ่งกาลาดนะครับอ่ามีโต๊ะบาคาร่าอยู่ด้วยนะฮะนี่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังซิ่งรถนะครับไปนอกเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปที่เลเบลกันนะครับไปดูว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะฮะที่เลเบลนะครับไป let's go ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเลเบลแล้วนะฮะเลเบลเซิร์ฟนี้นะครับโอ้โหหลังคาสีแดงนะครับนี่เป็นไงเฮ้ยเลเบลโคตรเท่อย่างสวยคุณผู้ชม โอเคทำการล็อกรถก่อนนะฮะ นะโอเคครับแล้วก็เข้าไปดูด้านในกันนะด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้เซฟนะครับตรงนี้เป็นโต๊ะ craft อ่าคนดวงซวยนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับกุญแจตู้เซฟนะครับ โอเคก็ตามนี้เลย อ่าอันนี้เป็นโต๊ะ craft แก๊งนะครับ อันนี้เป็นบัตรแก๊งหรือเปล่าน่าจะใช่นะ อันนี้ก็เป็นเอ่อร้านค้านะครับทั่วไปเลย แล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าไปทำอาชีพอะไรกันดีนะฮะตอนนี้นะครับคนส่วนใหญ่นะภายในเซิร์ฟนะครับก็จะอยู่ในเมืองนะเห็นไหมจุดสีขาวๆนะครับแล้วก็ตอนนี้มีคนอ่าขุดเหมืองอยู่นะครับเออเราไปเก็บส้มดีไหมเก็บส้มนี่ก็จะอยู่ด้านบนเลยนะฮะไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ โอเคก็ทำการลงจากรถเลย โอเคแล้วก็ทำไมมีลิงอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยสวัสดีเจ้าลิงนะครับอันนี้น่าเป็นจุด process หรือเปล่าอ๋อเป็นจุดอ่าแปรรูปนะครับ โอเคเราต้องการอ่าเก็บส้มก่อนนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะเก็บส้มเสร็จแล้วก็นำไป process นะครับกับเจ้าลิงนะด้านหลังนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ส้มมาแล้วหนึ่งลูกนะครับแต่ว่ากระเป๋านะครับก็มีน้ำหนักด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับ โอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะก็อย่าลืมเข้าเล่นกันได้นะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist ด้วยนะครับอย่าลืมไปสอบนะครับที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับได้พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับแล้วดูบ๊ายบายกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก